เฮ้พบกับครูก้อยนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปเลยก็จะพาไปเที่ยวขึ้นเหนือนะคะ จะไปเมืองซาริเซลกะกัน ช่วงนี้นะคะก็จะมีนักเรียนหลายคนที่เข้ามา แล้วก็ครูเพิ่งรู้ว่าเมืองฟินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ คนไทยก็จะย้ายมาฟินเหมือนมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็การศึกษานี่ก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นักเรียนไทยเราก็อยากที่จะมาเรียนเมืองฟินกันเยอะแยะมากมายเลย ใครที่แบบกำลังมองหาเรียนภาษาฟินเนาะยังไงก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ครูได้นะคะ ก็มีคอร์สมาเรื่อยๆ แล้วก็ราคาคือดีงามมาก คลิปนี้เราจะเน้นเที่ยว แต่ในขณะเดียวกัน ครูก็จะพยายามพูดภาษาฟินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ถึงแล้วนะคะบ้านพักร้อนของเรา Me ollaan mökillä หรือถ้าเวลาที่เรามาถึงสถานที่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ เราก็พูดได้ว่า Me ollaan perillä ก็ได้เหมือนกันนะคะ แปลว่าถึงจุดหมายแล้วนั่นเอง เดี๋ยวกำลังจะทำอาหารนะคะ เพราะว่าหิวมากเลย ตั้งแต่นั่งรถมาคือกินขนมปังไปชิ้นหนึ่งแล้วก็น้ำแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้อยากแวะนะคะ รีบๆมาจะได้มาถึง นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือไปแวะซื้อน้ำมันหอยกับน้ำปลามาค่ะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือมาม่า ซื้อมาหลายอันเลย แล้วก็กระเทียม เสร็จแล้วนะคะ Ruoka on valmista น่ากินไหม Näyttää hyvältä.
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงซาริเซลากาแล้วนะคะ มาอัปเดตคือนั่งรถมายาวนานมาก ตั้งแต่แบบ 7:50 น.ตอนนี้บ่าย 3:30 ของที่นี่แล้วนะคะ ก็ยังสว่างอยู่ คือบรรยากาศเนี่ยสวยมาก วิวสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มันมีพระจันทร์ตอนกลางวันด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูวิวแล้วก็สังเกตดวงจันทร์วงกลมสีขาวๆอยู่บนท้องฟ้านะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว ตั้งแต่ทางเข้าเนาะว่าเป็นยังไง สวยมากเลย ว้าว ถึงโรงแรมเราแล้วอุ้ยกระตุกนิดหน่อยนะคะเนี่ย
อุ้ยกระตุกนิด
โอ้ยบรรยากาศดี
อุ้ยกระตุก โอ้ยกระตุกนิดเดียว
อ๋อดวงอาทิตย์ บนเขานู้นก็มีมะกี่นะคะ
นู่นนู่น นู่นนู่น
โอ้ย
No, no, no,
เต็มไปด้วยหิมะ
no.
ที่พักเราด้านนี้นะคะ
No, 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 no. Isi ollaan perillä.
Ollaan perillä.
No.
อุ้ยดูข้างหน้าก่อนนะคะ สวยมากเลยอ่ะ อุ้ย หนาว โอ้ย อันนี้ก็คือแบบนอนอยู่บนเตียงนะคะ ถ้าแสงเหนือมาก็แบบว่าโรแมนติกบรรยากาศดีมาก หลายคนอาจจะสงสัยเนาะ summer นอนยังไงถ้าแบบพระอาทิตย์มันทั้งวันทั้งคืนนะคะ เขามีให้ปิดนะคะ มีผ้าม่านแบบนี้นะ เดี๋ยวจะลองดึงขึ้นไปดู โซฟาก็น่ารัก มาดูหน้าต่างนี้กันดีกว่า โอ้ยชอบมากเลยสีแบบนั้น
Isi tuossa telkkari. Ja tuo telkkari, jolla on isi pieni sohva.
อีฮอนอ มาดูครัวกันดีกว่านะคะ ก็มีไมโครเวฟ มีเครื่องทำกาแฟ เครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องทำน้ำร้อน แล้วก็ที่ล้างจานด้วย เครื่องล้างจานรุ่นมินิอยู่ใต้ตู้เย็นนะคะ ช่องนี้ คือเวลาที่เรามาเหนือแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะไปสกีกัน แล้วก็บางทีเสื้อผ้าก็เปียกกลับมาบ้านนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้ ทำแห้ง เขาจะเรียกว่าตู้อบแห้งนะคะ เอาไว้อบแห้งเสื้อผ้าของเรา สะดวกมากๆ ว้าว ก็ห้องซาวน่า
Ei vaan ylös.
บรรยากาศตอนกลางคืน ตรงที่เป็นขาวๆจุดๆนั่นก็คือน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนหลังคากระจก มันละลายไม่หมด
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่ไปเขาเรียกว่าไปลื่นลงเขา คือแบบว่าหนาวมากนะคะ เห็นไหมคะข้างหลัง หิมะเกาะเยอะมาก แล้วตรงนั้นก็เป็น snowmobile ใส่ชุดจัดเต็มนะคะ คือแบบว่ากะแบบไม่ให้ลมมันเข้ามาเลยเนาะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือ Pulkkamäki slope นั่นเองคือหมายถึงว่าให้นั่งกับมันจะมีแผ่นรองนั่งอะค่ะ แล้วก็ลื่นลงไปเลย ตรงนี้ก็คือ Pulkkamäki ที่ยาวที่สุดในฟินแลนด์แล้วนะคะ Suomen pisin Pulkkamäki ตอนนี้มาเที่ยวฟาร์มกวางเรนเดียร์นะคะ นี่น้องมานั่งรอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหิมะมันลึกขนาดไหนจริงๆแล้วถ้าคนเดินบนหิมะแบบนี้จะเดินไม่ได้เลยนะคะเพราะมันลึกมากแล้วเขาต้องใช้แบบรองเท้าที่เฉพาะที่ใช้เดินบนหิมะโดยเฉพาะเลยแต่นี้ไม่มีนะคะนี่รองเท้าธรรมดาเดี๋ยวลองเดินไปดูนะว่าจะรอดแค่ไหนนะคะ ไม่น่าจะรอดแล้วค่ะ กำลังทำกับข้าวค่ะ คือหิวมากไปเล่นข้างนอกทั้งวันนี้ทั้งหนาวทั้งหิว เดี๋ยวเปิดนี้ ทำเมนูอะไร ไม่พ้นอาหารไทย เสียงดังเนาะ ก็จะเป็น วันนี้ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงหมู ระหว่างรอหมูนะคะ ใกล้จะสุกแล้วก็เดี๋ยวมาอุ่นข้าวกัน คือสะดวกมากค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้นะคะ Valmis riisi แพ็กเกจแบบนี้ก็หมายถึงว่าข้าวเขาหุงมาให้เรียบร้อยแล้ว แค่เราต้องทำคือ ตัดมันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเทข้าวออกมาเลย ข้าวมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้หุงสุกแล้วนะคะ แล้วก็เอาใส่ไมโครเวฟ1 นาทีครึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็กินได้เลย เหมือนข้าวหุงสุกแบบว่าอร่อยเลย เสร็จแล้วกับข้าวนะคะ นี่พริกแกง ปรุงทีเดียวอยู่หมัดอร่อยมาก เช้าวันที่2ที่ซาริเซลากานะคะ คือหนาวแล้ววันนี้แบบไม่มีแดดเลย ก็จะให้ดูบรรยากาศว่าไม่มีแดดนี่มันคือแบบมันขาวโพลนแล้วมันมองไม่เห็นอะไรจริงๆนะ ตอนนี้ก็มาแวะร้านชากาแฟนะคะ สัญญากับลูกว่าจะพามากินโกโก้ร้อนแล้วก็ขนมปัง โอ๊ย ลูกัสอย่าพึ่งลูก อันนี้มุ่งกีใหญ่มาก แล้วก็อันนี้โกโก้ร้อนของลูกชาย ทั้งหมดนะคะ ฟาดไป9ยูโรกว่า
Mä söin jo.
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย Northern Lights Village หมู่บ้านแสงเหนือนั่นเองนะคะ
Tuolla on iso savu.
ร้านค้าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
Ja mä laitan tätä näin.
อาหารมาแล้วค่ะ น่ากินมากอันนี้เป็นปลา
Ja mä laitan ketsuppia tähän ja ranskalaisia tippaa. Ja mä laitan
อันนี้
tätä
เนื้อกวางเรนเดียร์
vesimelonin päälle. Mä maistan ekana vesimelon.
เบอร์เกอร์ของลูก
Näet sä, sulla on tullut jo siihen.
Tuleeko sit
Mikäs tää oli?
อร่อย นี่คือเมืองอิวาโลนะคะ
Seuraa tietä 30.
ยังอยู่ที่เมืองอิวาโล ถึงแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์ซีดะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวเผ่าซามินะคะ ภาษาฟินแลนด์จริงๆแล้วมันมีอีกภาษาหนึ่งคือภาษาซามิที่ชุมชนเผ่าชาวซามิเขาพูดกัน ชาวซามิก็คือคนที่อยู่ในแลปแลนด์ที่อยู่ทางเหนือ ก็จะมีทั้งของประเทศฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน แล้วก็รัสเซียนะคะ ทั้งชาวเผ่าทั้งใน4ประเทศนี้เลยก็จะมีประมาณแค่ 20,000 คนเท่านั้น คือสมัยก่อนคนซามิเขาก็อยู่ในบ้านแบบนี้นะคะ วันนี้กำลังกลับกายานีกันแล้วนะคะ คืออากาศแย่มาก ตั้งแต่เช้า คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ มันมีมรสุมเหมือนแบบเป็นพายุหิมะอย่างเงี้ย เห็นไหมคะเวลารถผ่านเนี่ยวุ้มแล้วมันก็จะมีแบบควันขาวๆ มาปิดหน้าเรา มองไม่เห็น รถคันข้างหน้าเราก็แทบมองไม่เห็นค่ะ ต้องไปแบบค่อยๆนะคะ ต้องสังเกตพยายามสังเกตไอเนี่ยไอ เสาสีแดงๆ บ่งบอกว่ามันเป็นขอบถนนนะคะ ตอนนี้รถหิมะก็ยังไม่ได้มาเคลียร์ถนน
ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะ แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาฟินนิชไปด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Hei hei.